สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันข่าวเวลา 14 นาฬิกากับการชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่นะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุเหตุทหารไทยปะทะกัมพูชา คาดไม่ได้เกิดจากความตั้งใจ แต่ขอรอฟังรายละเอียดก่อนสรุปเหตุ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงกรณีเกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา บริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี เบื้องต้นพบว่าทั้งสองฝ่ายเข้าไปในพื้นที่อ้างสิทธิ์ ประกอบกับเป็นเวลาที่มืดจึงเกิดเหตุปะทะกันโดยบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจที่จะปะทะกัน แต่ข้อเท็จจริงขอฟังรายละเอียดอีกครั้งก่อน สำหรับกรณีที่เกิดเหตุปะทะกันบ่อยตามแนวชายแดนช่วงนี้ เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากทางกัมพูชาตรึงกำลัง และปรับกำลังในพื้นที่ และทหารไทยเองก็ตรึงกำลังตามแนวชายแดน อาจทำให้เกิดปัญหาบ้าง แต่ส่วนใหญ่สามารถพูดคุยกันได้ ซึ่งในระดับบนไม่ได้มีปัญหาอะไร และเชื่อว่าระดับปฏิบัติการพูดคุยกันในสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้น ซึ่งเรื่องของเขตแดนไม่ได้พูดคุยกันแล้วจบกันง่ายๆ โดยเฉพาะประเทศที่มีชายแดนติดกัน แต่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันพื้นที่ที่มีการปรับเปลี่ยน จะต้องมีการหารือกันเรื่อยๆ แต่แนวโน้มการพูดคุยส่วนใหญ่คือการพยายามรักษาเรื่องของสันติภาพเอาไว้ ไม่อยากให้เกิดเหตุรุนแรงทำให้เกิดความสูญเสียและเสียหาย พัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัว และองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อน้อย จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ำตามแนวพระราชดำริ ณ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านสร้างถ่อนอก หมู่ที่ 13 ตำบลสร้างถ่อนอก อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน การฝึกอบรมประกอบด้วยทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยมีกิจกรรมปลูกป่าในพื้นที่เป้าหมายเพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศภายในพื้นที่ต้นน้ำโดยร่วมกันปลูกกล้าไม้หลากหลายชนิด ทั้งไม้ป่าพื้นถิ่น ไม้เศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนดิน และสร้างแหล่งอาหารธรรมชาติให้กับสัตว์ป่า โครงการดังกล่าวส่งผลเชิงบวกอย่างเป็นรูปธรรมต่อประชาชนในพื้นที่กว่า 1,642 ครัวเรือน หรือราว 3,498 คน ปิดท้ายกันด้วยข่าวกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องในการเก็บตัวช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤษภาคมระหว่างวันที่ 23 พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายนก่อนจะลงลุยศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษพบกับฟุตบอลหญิงทีมชาติเนปาลทีมอันดับ 99 ของโลกในวันที่ 2 มิถุนายนเวลา 18 นาฬิกาที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก่อนการฝึกซ้อมทันชนกชื่นอารมณ์กองหลังกล่าวว่าโค้ชอิเคดะ ซ้อมในแต่ละวันอย่างเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวพยายามปรับตัวให้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้น โค้ชเน้นเรื่องของการประกบตัวต่อตัวแบบ man to man ไม่ให้คู่ต่อสู้เล่นง่าย ทั้งนี้ทัพชบาแก้วจะเก็บตัวที่ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ก่อนจะเดินทางไปเก็บตัวต่อที่ดิดไอดอลโฮเทลแอนด์เรสซิเดนซ์จังหวัดปทุมธานี และลงฝึกซ้อมที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตต่อไป
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวเวลาต่อไปในเวลา 15 นาฬิกาสวัสดีค่ะ